สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ยูโรก็ใกล้เข้ามาแล้ววันที่สิบนะฮะ
วันนี้เดลินิวมีอะไรจะมาแจกเปล่า
สำหรับ มีนี่ไงโปรแกรมโปรแกรมซื้อกันหรือยังฮะ มาบอกวันนี้แล้ว
ใครยังไม่ซื้อทำไง
ถ้ายังไม่ซื้อ
ใครยังไม่ซื้อ
ไม่ต้องซื้อแล้วฮะวันนี้ไม่ซื้อก็รอซื้อบอลโลกเลยอีกสองปีข้างหน้านะครับนะฮะอ่ะ
ยืมเพื่อนได้ไหมยืมเพื่อน
ยืมเพื่อนก็ได้หรือไปเอาไปโรเนียวก็ได้ฮะโรเนียวก็ได้นะฮะวันนี้
อืม
พากูรูท่านกูรูหญิงของทีมข่าวกีฬาเดลินิวส์นี่รอบรู้เรื่องฟุตบอลดีมากเลยครับ
เยี่ยมเลยค่ะรู้มานาน
น้องส้มน้องส้มดูมานานดูทุกนัด ตอนวอร์มยังดู นะฮะ
จำได้ไหมดูทุกคู่เลย
ดูทุกคู่หลับตั้งแต่ตอนเดินทางถึงสนามแล้วฮะนะฮะ จะมาวิเคราะห์คุณส้มเป็นไงฮะยูโรครั้งนี้ใครฟอร์มดีใครรูปเกมไงเล่นระบบเป็นยังไงนี่ ชอบใครครับ
ก็น่าจะเป็นโปรตุเกสดีกว่าเพราะวันนั้นดูคลิปของ
ระบบดีใช่ไหม
ของพี่เต้ยแล้ว
การเข้าทำดี
ดีมันมีดีของดีอยู่แล้วผมมี
อ๋อมีมีภาพประกอบมีภาพประกอบ
มีภาพประกอบค่ะ
เออ
ของเขาดีของเขาดี
โอ้โห นั่น
ของเขาดีดีจริงป่ะ อิจฉาอย่าอิจฉาอิจฉาป่ะ
ก็ ก็ดีครับแล้วแล้วไงฮะแล้วเขาเล่นเป็นไงเขาฟอร์มเขา
ก็มีซิกแพคดีนะ
นะฮะ
กล้ามกล้ามกล้ามใหญ่เวลาแบบไอเนี่ยเวลาดีใจอ่ะเวลาแบบยิงเข้าอ่ะ
แล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการยิง
ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ
มีทีมอื่นไหมที่ชอบมีอีกไหม
มันต้องมีอยู่แล้วมันทีมเดียวมันจะอยู่ได้ไงล่ะ
มีใครครับเออเออมันต้องมีแล้วเออ
ฝรั่งเศสก็ดี
ฝรั่งเศสนี่เป็นเจ้าภาพด้วย
ลูกลูกเกมดีแน่นอน
อ่าใช่ไหมใช่ไหมการเข้าทำกองหน้าก็ต้องดีแน่นอน
หน้าตาก็ดี หน้าตาก็ดีชีค
เล่นงูเหลือมจะโผล่ นี่ นี่เข้าห้องน้ำนี่โดนงับแน่นอนครับงับแขนนะงับแขนอะไรใครครับ
ชิลูชิลู
มันจำมันจำชื่อ พอพร้อมก็ดีแหละ
ชิลู ดีดีดีนี่ไม่ดีเหรอ่ะ
ก็ก็โอเคครับมีคนอื่นไหมที่มันดูเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ดีไหม เหมือนไฟลุกตาเหมือนอยากมีแบบเนี้ย
เอาคนอื่นหน่อยคนอื่นคนอื่นน่าจะมี
นี่อันนี้ดีนี่นี่ดีแน่นอนครบเครื่องครบเครื่องครบเครื่อง
ใครครับ
ครบเครื่อง
คือคนนี้ก็เขาเป็นดาวยิงของบาเยิร์น เอาจำชื่อไม่ได้ คือรู้รู้แต่ฟอร์มใช่ไหม
รู้
เป็นไงคนนี้มีดียังไงฮะ
รู้แต่รูปร่าง
เป็นยังไงครับมันเริ่มมัน
เนี่ยดีปะล่ะ
ผมก็ไม่รู้ครับมีคนอื่นไหมครับนอกจากไอ้สามคนนี้ ดูแล้วเขาติดตามขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนต่อไปอ๋อนี่เลยนี่เลยต้องติดตามชอบมากเลยอ่ะ
ครับผม
ชอบมากเลยมาโก้ร้อย
ใครครับ มาโคตรหรอ
เยอรมันอย่าลืมดูอย่าอย่าลืมอย่าลืมเชียร์ด้วย
มันหลุดไปแล้ว มันไม่ติด
จริงอยู่นี่เป็นแฟนอย่าหลอกผมคุณจะมาหลอกผม
เดี๋ยว มันจะเพิ่ม คุณติดตามจริงเหรอครับ
ผมไม่เชื่อคุณ
ผม
ผมไม่เชื่อ
ผมไม่โอกาสคุณเดียวคนเดียวเออคนเดียว
เชียร์มานานแล้วคนเนี้ย
ใครฮะ
เป็นกัปตันด้วย
กัปตันโอ้นี่ดูจากไอ้นี่ต้องเป็นกัปตันเจอราร์ดนะแต่เจอราร์ดก็ไม่ติดครับคุณมั่วไม่รู้เรื่องเลย
อืม ไม่ได้นี่กัปตันไม่มั่วผม
ทำไมฮะ ครับ
มั่นใจมากเลยผมมั่นใจผมเชียร์มานานแล้ว
กัปตันไหนเจอราร์ดไม่ติดไม่มี
หนึ่ง
โอ้ไม่ต้องนับตื่นเต้น
สอง กัปตันยู กัปตันยู
รู้จักแต่กัปตันยู
กัปตันยู
เอส ที ครับไร้สาระไปแล้ว
กับกากับกา
เนอะ
พอแล้วพอแล้วพี่โอ